เขามาแล้วสั่งทาครับน้ำฟื้น้ำฟื้วะฟื้กินเหมือแรกงนี่วิดีโอวิดีโอเมคัวเมคัวใส่สลับด้วยไงโบฮดมุนหล่ไทยเรา่งไทยพวกแน่ เงินจะบ้านจะเฉาเด้อโอเคค่ายค่ายของแท้พี่นอกเฟอรเฟอรของแม่ลัตาบันเฟอร์สำหรับบืนเด้อดีเด้อฝุ่ณจกของจกจกของเฟอร์มาหัวละเอาเตรียมตัวเรียบร้อยพี่น้องบื่ออื่นสงการเด้อ วัดสีมงคลพี่มีของขวดของขวนตัโบลาเยอะแยะเลยมีทองใช่ไหมพี่มีทองหนึ่งบาทสองสองบาทมีทองีกได้มกินเนื้อเเฮ้ย้ไปเากลวู้ไเากายาเเ็ดยอกเชาาก